เครื่อง Tree Cleansing ดีกับแว่นตายังไง วันนี้ออยจากร้านแว่นตายูนิจะมาแนะนำค่ะ เครื่อง Tree Cleansing นะคะ สามารถทำความสะอาดแว่นตาได้ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ด้วยระบบอุลตราโซนิกที่ช่วยชะล้างนะคะ คราบไขมัน คราบเหงื่อที่ติดตามอะไหล่แว่น ยังไม่พอนะคะ สามารถ cleansing contact lens ช่วยชะล้างคราบโปรตีน คราบไขมันที่เกาะบนผิวคอนแทคเลนส์ด้วยระบบอุลตราโซนิกค่ะ แถมฟรีสกุไรแบบพกพา ช่วยขันน็อตขันอะไหล่แว่นเบื้องต้นได้เลยค่ะ อยากได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากได้ให้มาร้านแว่นตายูนิสาขามหาชัย โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ